มีหยังอีกบาดนี้ เกิดหยังขึ้นน้อนี่เนาะ หน้าร้านหมูกระทะเกิดหยังขึ้น อ๋อ รถชน ถอยชนท้าย รถถอยชนท้ายครับ ของเสี่ยแมน ใส่แล้วแมนอยู่ไสล่ะ ไอ้แตกบ่ได้ล่ะแม่น
ไฟท้ายข้างซ้าย
บ่เป็นจั่งใด
โอ้
บอกว่าจอดไว้ข้างหลัง
มื้ออื่นเดี๋ยวไปเปลี่ยนมาก่อนครับมื้ออื่น
แตกหลายบ่
หลายแล้วครับ
ใช่เอาว่ามันประกันไหม
เป็นไฟท้ายอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ว่ารถเขาเจ้าแต่ว่ารถผมฝากระบะกระบะท้ายบ่เป็นหยังฝาคัน
อ๋อแตกนี่
กาบมันไปไสล่ะกาบมันหลุดไปไสล่ะอ้าย
ฮะ
กาบมันนี่มันหลุดไปไสล่ะ
จักแล้วเออมันลงไปไสวะ
บ่มีเซ็นเซอร์บ่พี่บ่ได้ฮ้องเตือนบ่
เซ็นเซอร์น่ะมีอยู่
อารมณ์นั้นบ่ได้ยินเนาะ
เออบ่ได้ยิน
เขาเจ้ามาฮอดไปหลาย
บอกครึ่งชั่วโมงนี่ครึ่งชั่วโมง
อ๊าดคือโดนแท้
อัน
ก็เฮิงเลยนี่แหม
ไฟท้ายมันบ่เท่าใดดอกพี่แล้วมันบุบ
เออนี่มันบุบนี่แห
แต่
<laughs>
ม
ว่ารถผมบ่เป็นหยังเดะรถอ้ายเลาบุกครับรถแม่นบ่เป็นหยังเดะไอ้
ครับ เออ เอ้ย
ถ้าเคลมทีเดียวโลดสั่งมาเถาะ
ประกันชั้นหนึ่งดอกนี่
คนหนึ่งอยู่ครับ
ครับออกได้จักมื้อแล้วอ้ายนี่
เจ็ดแปดเดือนแล้ว
อืม
ยังไม่ได้ไปเขาจักเทื่อ
เจิมเจิมไม้เจิมไม้มื้อเช้านี้
เสื่อมแหม
เออเข้มเบิดโลดนี่
ถ้าเคลมเทื่อเดียวโลด
ครับ
เจ็ดเดือนเลยนี่ยังไม่ได้ป้ายขาวจักเทื่อ
เอ้าปกติมันก็บ่เกินสามเดือนเดะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาบางเทื่อเป็นปีพู้นเดะ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
แล้วแต่บางคนก็บอกว่าสมมุติว่าถิ้มไปปีหนึ่งเขาจะคิดว่ารถใหม่
เนาะ
แม่น
แต่รถลูกสาวอั่นสามปีแล้วยังใช้ป้ายแดงอยู่
ส่ำนั้นแหล้วถ่ายในครึ่งชั่วโมงถามร้านอยู่หั้นล่ะถามร้านอยู่ไสหยังอยู่ไส
ของประกันของอิหยังครับ
ของธนชาต
เป็นธนชาต อ๋อ
ถ่ายนี่ละ กลับมา เดี๋ยวสิโทรหา
เดี๋ยวจะโทรหาเลี้ยงเหล้า
เที่ยวหาเรื่องแล้ว
เขาเบอร์ไว้แล้ว
โทรโทรโทรหาเลี้ยงเหล้า <laughs> ทำขวัญเปิดเหล้าชุดหนึ่งแม่นบ่นี่
<laughs> แม่น
เบียร์โปหนึ่ง <laughs> เออ
บ่น่ามาหายายเดียเลยแหม มาหายายเดียเลยนี่
อ๋อพี่เดีย
เดีย
อ๋อครับ
มีนาตีพร้อมนะนาตีไปไสบุ
ผู้ใดเกาะ
นอตตี้นอตตี้ออกไปแล้ว
นาตี
อ๋อพี่อยู่พัทยานี่บ่
บ่อยู่กรุงเทพ
อ้าวบ่
แต่เก่าไปเที่ยวกับยายก้อย อีสานลำเพลิน
อีสานลำเพลินโอ้ นี่ก้อย
กินหัวอยู่คุมื้อ
เด้
แหม
เจ้าของร้านอ้าย
มื้อนี้ ได้พัก
เห็นอยู่รู้อยู่
ได้พักไสพักอยู่ไส
หยัง
ได้หม้องพักไป
อยู่กรุงเทพนั่นล่ะ
อ๋อสิกลับกรุงเทพบ่
แม่น
เอ้าบ่นอนก่อนนี่โรงแรมอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
โอ้ ถูกอยู่บ่
นี่โรงแรมอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
เห็นอยู่แต่เก่าก็มาอยู่นี่ล่ะ
บ่
แต่มันบ่เมาเดี๋ยวมันกลับได้อยู่
อ๋อ โอ๊ยมันอันตรายพี่มันอันตรายขับรถอันตราย
อีหลีบ่ ช่างมันเถอะ
มาสามคนบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
หลายคันอยู่ครับ
ถ้าเคลียร์จบนี่นะสิเมือบ่ไหวแล้ว
อ้อ
เยอะ
บ่เป็นหยังดอกนี่
อะไร ใช่แตกเลยไอ้
แต่ว่าแต่ว่าท้ายรถเจ้านี่แหล้วรถรถมันบ่แม่นหรอกไฟท้ายซื่อ
ถ้าเคลียร์ทีเดียวเท่านั้นแล้ว
บ่รอดครับผม
อ้อ
อยากเคลียร์หยังก็เคลียร์ไปโลดแล้วแต่เขาโลด เดี๋ยวเคลียร์ไฟให้
โอ้ลูกค้า
เก็บไว้ไหนอย่างเดียวก็
มาแต่กรุงเทพครับพี่น้องครับนี่
เออสนใจเลยยังมามาเสียแน่
กินหมูกระทะรอบ่
เมียก่อน
หมูกระทะรอบ่
บัว ขายของเก่งหลายแหม
อ้าว โอ๊ย ว่าแบบว่าแบบว่ากินหมูกระทะรอประกันมาจั่งซี้นะ
ขายจักโมงนี่
อะไรครับ
ขายจักโมง
ไกด์ตลอดว่าเก้าโมงสิบโมง
ขาย
หมูกระทะคือจั่งใดครับ
หมูกระทะ
อ๋อ
หมูกระทะ
ขายยามมื้อวันบ่แม่นบ่
บ่ขายพร้อมเปิดร้านนี่แหละ
แล้ว
มันก็ว่า
ไปกินข้าวว่างก็ได้ไอ้
เออ
บ่บ่แม่นหยัง
ไปชิมให้แหน่นี่จักชุดนี่
ถ้าก็ขายบ่แม่นติหมูกระทะนะ
อะ
ถ้าก็ขายบ่แม่นติ
หัวแต่ขายหัวแต่เปิด
แม่นก็เห็นอยู่ว่าเขาก็เปิด
ไก่เจ้า
ครับ
อะไร
เข้านี่นะ
<laughs>
เหี้ยมากเลย
ไม่ก็รู้อยู่ว่าเขาก็เปิดแหม
เอ้า ว่าหม้องข้างหน้าหม้องนี้แต่กี้อั่น เป็นร้านชิลเฮ็ดชิล
แม่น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 
ถ้าข้างในเปิดบ่ทันได้ได้
ขายดีอยู่บ่
ก็มันก็มีแต่ลูกค้าอั่นที่แบบว่า จั่งใดล่ะ มีแต่พนักงานเจ้าของล่ะเอาง่ายง่ายก็กับกับลูกค้าที่แบบว่ามาหาพนักงานนั่นนะแล้วเขาก็นั่งกินต่อไปทางใดบ่ได้
แต่รู้อยู่ว่าเขาก็เปิดว่าบ่เฮิงนี่ล่ะ
ครับ ครับ
อืม
เป็นไดเสี่ยแมน
ตอนแรกนึกว่าคนสิหลายแหมคนบ่หลายบ่ยามมื้อแลง
โอ้ได้เสียง
หมูกระทะแหม
บ่
ปีนี้ประกันพวกมึงจะมาไหม
อะไรนะ
เพราะว่าอั่น
โอ๊ยรอก่อนครึ่งชั่วโมง
เออ
หมูกระทะมันก็ส่ำรอลูกค้าจากข้างในออกมา
แปดโมงนะประกันมา
ฮะ
ฮะ
แปดโมง
รอจาก ลูกค้าจากข้างในออกมา
เออกูไปก่อนแล้วนะ
ถ้า
ไอสัตว์
ถ้ามาทางอื่นสิมาตั้งเขตกินหมูกระทะนี่บ่ค่อยมีดอก
มันสิขายได้ติ
แปดโมงประกันมานะ
นี่ล่ะ ก็คุยกันอยู่ว่าถ้าไปต่อบ่ได้ก็คือสิหยุด
แปดโมงมานะ
เพราะว่ามันเสียค่าไฟหลายนั่นน่ะ
เพราะมันต้องขายยามกลางวันแหม
หิวข้าวไปกินหมูกระทะหน่อยไหม
เนาะ หมูกระทะบ่น่ะน่ะเห็นบ่อ้ายเลาชวนหมูกระทะแล้วเดะนั่น
นั่น อย่าฟ้าวแหมคุยอยู่
ไปกินหมูกระทะกันไปไอ้ไป
เนี่ย
<laughs>
จะชุดนึงไป
รอประกันนี่พอดีเลยนี่ชุดหนึ่งนี่พอดีเลยสองชุดไป
กินอิ่มพอดีประกันมาพอดี
<laughs>
เนี่ยว่าเถอะ
ขายของเก่งเลยเจ้าของร้านขายของเก่ง
แล้วไหนคะเขาไม่เช่นเหรอ
เหี้ยกูได้บอกว่ามันมัน
คือยังไง
ไปหากินน้ำกินเบียร์ก่อน
โกงกูได้มึง
ว่าแสดงว่าไปเบิ่งสาวน้อยมาแม่นบ่นี่
แม่นะ
นี่เนาะเดาถูกแล้วเดาถูกแล้วเดาถูกแล้วนี่
บอก ไม่ใช่สาวน้อย
ไปแป๊บหนึ่งมันแฉะแหม
เอฟซี สาวน้อย เอฟซี สาวน้อย
มันแฉะโพด
เบื้องสาวหน่อยอีหลีครับ
เอฟ ซี สาวน้อย
บอก แต่ต้องมาชิมหมูกระทะแหละ แต่ว่าต้องมาสักวันหนึ่งไปก่อน
เจ้าก็เก่งเนาะ
อืม เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ยาย
อย่ายุมหัวกู
ค่อยหยุ่มนะ
<laughs> ตอนแรกนึกว่าขายยามกลางเว็น
เนี่ยนะ
หมูกระทะหมูกระทะ
ขายกล้วยค่อยอ้ายบ่
บ่มันเปิด เปิดเริ่มขายประมาณสามสี่ทุ่มสามทุ่มนะครับ
โอ้ขายเดึกแท้มันขายบ่ได้เดะ
มันมันก็
โอ้บ่เป๊ะอีหลีเนาะ
มันก็เปิดพร้อมกันกับร้าน คือรอรอลูกค้าออกมาซื่อซื่อเดะเดี๋ยวนี้
ขายบ่ได้อีหลี อันนี้เว้าอีหลีเดะ
เนาะ
บ่ได้
มันต้องเปิด
มันต้องยามกลางวัน
ตั้งแต่หัวค่ำตอนบ่ายพู้นแหล้วเนาะช่วงบ่ายนี่หมูกระทะ
แม่นแม่น ขายจั่งซี้ขายบ่ได้เด้อ
ขายได้บ่
บาดนี้ บ่ถ้าเปิดบ่ายบ่บ่ทันได้มีคนตื่น
ขายได้บ่ ขายได้บ่
บ่ถ้าขายแบบสามสี่ทุ่มคนมากินเหล้าแหม
บ่เจ้าขายได้บ่
อือ ส่ำท่าดักคนกินเหล้าซื่อซื่อ
แม่นคนกินเหล้าซื่อ
ผมว่า
ไปชิมน้ำจิ้มเบิ่งบ่ไปชิมน้ำจิ้มเบิ่งไป
แต่เขาบ่กินเดะ อิหยังโอ๊ย อย่าฟ้าวอะไรแหม <laughs>
<laughs> ไปชิมน้ำจิ้มเบิ่งไป
เดี๋ยวสิมากินอยู่ ฟ้าวมาเด้อไผก็ได้ เห็นบ่
นี่ นี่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 
ฟ้าวมากินฟ้าวมากินหมูกระทะศิลปิน
โอ้ผมเมื่อยแล้ว
ฝากฝากติดตามช่อง YouTube หลงวิชิตชัย
อยู่ศิลปิน
Channel นะครับผม
โอเค ได้เลย
อยู่ไสเนาะ
กดติดตามให้ผมด้วยนะ
ได้เลย
ช่อง YouTube หลงวิชิตชัย
เอาอย่าว่าท้ออย่าว่าท้อ
Channel ไหม
<laughs> ประหยัดแล้ว
เอากดติดตาม
ฟ้าวมากินฟ้าวมากิน
กดติดตามสาวน้อยแล้วกด
เปิดจักโมงเอาเปิดจักโมง
นี่หมูกระทะบ่ครับ
เออ
สามทุ่ม
ปิดสี่ทุ่ม
ก็เด้อโพด
โอ้ย
เอามา
<laughs>
สามทุ่มดนตรีขึ้นพร้อมดนตรีนะ
อ๋อ
เออ
วันละสามทุ่มปิดสี่ทุ่มโอ้
มามาออกจากสาวน้อยมาฮอดนี่จักโมง
โอ๊ย คราวเดียวหนึ่งบ่ได้ไกลเดะ
มา
เข้าเดี๋ยวบ่
แม่นคราวเดียว
เอาเข้าเดี๋ยวบ่
มันแฉะโพดก็เลยฟ้าวมา บ่เป็นตาม่วน
เหี้ยเอ้ย
เจ้าว่าเห็นนั่นพี่โจ
ว่าตกว่า
ลงคนหลายเด้
บ่มันตกมาแล้ว แต่ว่ามันแฉะ
ตกมาแล้วกลางคืนแจก
คือมานี่ดีกว่า
บ้านอ้ายอยู่ไสครับ
อยู่กรุงเทพนี่แหละ
ฮะ
อยู่กรุงเทพ
อ่ะ
ทางอีสานบ้านเราแหม
อ๋อ มุกดาหารครับ
มุกดาหารมื้อวานผมไปเล่นอยู่มุก
ไปเฮ็ดหยัง
ไปงาน ไปผมรับงานรถแห่
อ๋อเหรอ ๆ ๆ
ครับอยู่บ้านบ้านบ้านยางคำ
อ๋อไปยังครับ
ตำบลน้ำปีก ไปเล่นหมู่บ้านมื้อนี้น้ำขึ้น
ผมอยู่ย่านตลาดครับ
เอาแม่น้ำถ่วมแล้ว
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
โอ้ยมีงานมีงานบวช <laughs> งานบวชงานหยังนี่จ้างรถแห่ได้เด้อมีวงดนตรีเด้
หยอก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 
นี่ไงเสียวิสัยมีรถแห่เด้
โอ้ก็แล้ว
มีรถแห่ครับ
เออมีรถแห่เด้
แต่
มีรถแห่มีวงดนตรีพร้อมรับงานพร้อมเด้มีงานจ้างได้เด้อ
ก็แล้วแต่
แต่หมูกระทะนี่ปิดเปิดดึกไปหน่อย
อะไรนะ
เปิดดึกโพด
เปิดเย็นสว่างเลยเออ
เออเปิดดึกโพด
มีงานเอิ้นได้เด้อครับ
ได้เลยบ่มีปัญหา
บอกเลยจับมือเลยจับมือก่อน
พ่อกันครับ
จับมือเลย
จับมือก่อนเลยเนี่ยอยู่ใน YouTube นี่เบิ่งไว้ได้นี่ครับ
ก็เบิ่งหลายๆเด้อ
เอาไม่ใช่ว่าเห็น
มุกดาหาร กับกาฬสินธุ์ครับสิจ้างรถแห่เด้อ
โอ้ ยอย่าว่าท้อไอ้
เออ
<laughs>
มาต้องมาชิมหมูกระทะศิลปินก่อนเลย
ต้องมาซิมต้องมาซิม
โอเคโอเคโอเค
นี่ช่วยขายของหน่อยดิ
อืม
เออ
ว่ะรอประกันต่อครับพี่น้องครับนี่รอประกันนะครับประมาณสิบโมงเช้าจึงสิมา
โอ้ยไว้โพด
<laughs> ตอนนี้หกโมงแล้ว
สามโมงเช้าเก่านาฬิกา
โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube หนุ่มวิชิตชัยนะครับไอ้จะลืมกดติดตามให้ผมด้วย
ได้เลยไม่มัน
หนุ่มวิชิตชัย Channel
โอเค
อยู่ไหนครับผม
จับโทรศัพท์มากดกดกดติดตามมันมานี่
เอียงนะครับ อะไรนะครับ
กดติดตามมันมานี่โอ้ย
อะไรนะครับผมกูติดต่อได้วะครับ
ช่อง YouTube แหมช่อง YouTube แหม
YouTube บ่ครับผม
แม่น เอฟ ซี สาวหน่อยครับกดติดตามศิลปินอีสานนำครับผม
มาไกลเลยมาไกลเลย
ต้องมาเที่ยวศิลปินอีสานด้วยนะถ้ามาพัทยาแล้วอย่าลืม
ถามถามว่ามาพัทยาถามมาพัทยาหรือว่ามาฮอดศิลปินอีสานแสดงว่ามาบ่ฮอด
เศร้าเด้อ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 
นั่นบ่
ต้องมา
เศร้าอย่างว่าแล้ว
แล้วแล้วไปเตาปูนล่ะ
อย่าง
ไม่เศร้าอย่างว่า
เตาปูนอ่ะ
แต่ผมไปประจำอยู่แล้ว
แล้วล่ะ
ไปหายายก้อย
ไปประจำอยู่แล้วหายไกลประจำ
ฝากความคิดหายายก้อยให้เด้อ
ได้เลยไม่มีปัญหา
เศร้าปัว
เดี๋ยวสิไปบุกเรา
ผู้ใดครับผม
โอเค
เดี๋ยวสิไปบุกยายก้อย
แยกก้อยวะ
ได้เลย อย่าใกล้มาบุกนี้บ่อยนะ
แม่มึงนะ
มาแล้วมาแล้ว
เออมาบุกบ่อย
เออ
อีหลี
แม่มึงนะ
<laughs> ซื้อยังซื้อยังเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิทายไปหายายก้อยนี่
อ่ะ ชื่อตนครับ
นี่พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นเอออ่าประกันมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ประกันมาแล้วโอเคนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดช่อง YouTube ให้ข่อยเด้อโอเคเคลียร์ประกันก่อนนะครับผมเนี่ย